เข้าขาไหนระหว่างขา input บวกกับ input ลบ
Input ลบ
เข้า input ลบแสดงว่ารู้แล้วนี่
คุ้นๆครับอาจารย์
คุ้นๆแสดงว่าลืม เราจำตำแหน่งมันได้ไหมว่าต่อยังไง อันนี้ครูหมุน ตายแล้ว อันนี้ RF กับ R1 ครูต่อแบบนี้นะ ครูไม่ต่อเหมือนในสัญลักษณ์ในหนังสือนะ เพราะว่า ต่อแบบนี้ดูดีกว่าเยอะ R1 เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ RF นะครับ R2 ก็คือ input ว่าครูคงต้องต่อเหมือนเขาแล้วล่ะ เพราะถ้าต่ออย่างนี้เดี๋ยวนักเรียนงงแน่เลย อันนี้เราก็มี ground มานะครับอันนี้เราต่อลงกาว นะครับอันนี้เป็นสัญญาณ input ครูใช้ สัญญาณจากฟังก์ชัน gen มาเลยนะครับ ต่อเข้า input ลบ ต่อเข้าอย่างนี้ สมมติว่าคุณต้องการอัตราส่วนตัวนี้สัก10 เท่าคุณก็ใช้ 100K แค่10 เท่านะอัตราส่วนอันนี้คือ10 เท่า ตรงนี้ก็ต้องเป็น 10K นะครับ แรงดันตรงนี้ common คือต่อลงกาวเลยนะครับ วงจรเป็นแบบนี้ ความถี่ก็ใช้ทดสอบ1กิโลเฮิรตซ์แรงดันใช้1โวลต์พอนะครับเพราะเราขยาย10 เท่า อันนี้เราก็ใช้เป็น15โวลต์ เดี๋ยวกูต้อง save แล้วเนี่ย ถ้าเราต่อจริงเราซิมอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ ตรงนี้ R3 ควรใช้ค่าเท่าไหร่ ควรใช้เท่ากับ R2 นะครับโดยประมาณ จริงๆไม่ต่อก็ได้นะถ้าเราไม่ได้ worry อะไรมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแรงดัน output จะเป็นยังไงเราก็ใช้ scope มาวัด กูเอากาวมาลงไว้ดีกว่าขี้เกียจโยงสายเยอะ เดี๋ยวดูแล้วงงนักเรียนเข้าใจเนาะคำว่า ground สัญลักษณ์กาวนี่อยู่ตรงไหนก็ถือว่ามันต่อถึงกันนะ อันนี้เดี๋ยวกูวัด input ก่อน <coughs> วัด input ตรงนี้และตรงนี้ก็วัด output จริงๆแล้วเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะต้องมี C coupling สัญญาณนะจะไม่ต่อตรงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น op amp ต่อตรงเลยก็ได้มันไม่พัง อันนี้ก็เป็นแรงดันปุ๊บ
C coupling คืออะไรครับ
ก็เป็นตัวส่งผ่านสัญญาณการไฟตรงไงครับอย่างเราต่อวงจรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีไฟตรงถ้าเป็น วงจรเชื่อมโยงแหล่งกำเนิดสัญญาณที่เราต้องการขยายเช่นสัญญาณเสียงอย่างเงี้ย เราจะต้องมี C กั้นไฟตรงจากวงจรไม่ให้เข้ามาที่ไมค์ เข้าใจไหม แต่เงี้ยถ้าเราใช้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นไฟสลับ ใน op amp เนี่ยอาจจะมีไฟตรงวิ่งผ่านมาตรงนี้แล้วเข้าตัวนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรจะมี C ขั้น นะครับ
ขั้นยังไงครับอาจารย์
ถ้าเอา ก็ต่ออนุกรมเข้าไปตรงนี้ มี C อยู่ตัวหนึ่ง มี C นะครับต่ออย่างนี้ ขั้นไปอย่างนี้ ไม่ให้ ไฟตรงนี้ต่อเข้ากับฟังก์ชัน gen เนี่ยโดยตรงหรือเข้ากับอุปกรณ์ที่เราเป็นตัวจ่ายสัญญาณโดยตรงเราก็จะมีตัว C เนี่ยคั่นไว้ก่อน จริงๆแล้วในตัวฟังก์ชัน gen scope เนี่ยมันมีอยู่แล้วสมมติว่าเราคั่นอย่างนี้เราก็ใช้ประมาณสักเท่านี้47 22 ไมโครอะไรเงี้ย ที่มันมีค่าความต้านทานน้อยๆเมื่อเทียบที่สัญญาณเสียง นักเรียนดูนะ Channel 2เนี่ยเราใช้10โวลต์ Channel 1ครูใช้1โวลต์นะ ครูลากมันขึ้นไป อันนี้ลากลงมา ขยายออกมากี่เท่า เนี่ยขยายออกมากี่เท่า เห็นไหมครับตรงนี้1 Channel เท่ากับ10โวลต์ ไอ้1ช่องเท่ากับ10โวลต์ Channel 1เนี่ย1ช่องเท่ากับ1โวลต์เอา10หารด้วย1นะครับถ้าเราพูดจริงๆแล้วมันก็คืออะไร อัตราขยาย แรงดันนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์เป็น AV เท่ากับ VO ส่วนด้วย V in นะครับแบบนี้ จำสูตรนี้ได้ไหม VO AV เท่ากับ VO ส่วนด้วย V in นะครับ VO ส่วนด้วย V in ก็เป็น AV สำหรับวงจรนี้ นะครับมันก็บอกว่าอัตราขยายแรงดันเนี่ย จะมีค่าเท่ากับลบ R F หารด้วย R in RF คืออะไร RF คืออะไร RF คืออะไร ในวงจรนี้ RF ก็คือ R1 ตรงนี้ R in ก็คือ R2 อัตราส่วนตรงนี้นะครับมันเท่ากันกับ10ใช่ไหมเห็นไหมครับเราป้อนมา1ป้อนเข้ามา1แต่มันออกไป10เห็นไหมครับมันจะถูกขยายด้วย10เท่า สมมุติว่าครูลดตรงนี้เหลือ50กิโลโอ อัตราส่วนมันก็เหลือแค่5นะครับ5เห็นไหมครับ จาก10เหลือ5โวลต์เห็นไหม ก็ออกไป5เท่าจากสัญญาณ input ทีนี้ ในสูตรการขยายเนี่ยนักเรียนดูมันจะมีเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบนี้หมายความว่าอย่างไง ถ้าเป็นวงจรแบบ non inverting เนี่ยเครื่องหมายลบก็หมายความว่านักเรียนดูสีเหลืองกับสีฟ้า ใช่ไหมครับสีเหลืองเข้ามาซีกลบสีฟ้าออกซีกบวกมันจะกลับเฟสกัน180องศาเราเลยเรียกว่าสัญญาณการขยายสัญญาณแบบ inverting amplifier นะถ้าแปลเป็นไทยก็วงจรขยายกับเฟสสัญญาณนั่นเอง นะครับเครื่องหมายลบหมายถึงว่าเฟสมันกลับกัน นะ จะเป็นลักษณะ
แล้วอีกสองขาที่เหลือครับอาจารย์
อะไรนะ
สองขาที่เหลือครับ
ขาไหนครับหมายเลข
ออฟแอมอะ
1 กับ 5 1 กับ 5เป็นขา offset null ไง ถ้าเราไม่ได้ใช้งานที่ละเอียดมากเราก็จะไม่ต่อ เราก็ปล่อยลอยไว้ได้
ถ้าต่อไว้มันจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ
ใช้ต่อ VR เพื่อปรับค่าให้ output เป็นศูนย์ในกรณีที่ input ไม่มีสัญญาณเข้า คือ input ทั้งสองตัวเป็นศูนย์น่ะ output มันก็ต้องเป็นศูนย์แต่มันไม่เป็นศูนย์เราจะต่อ VR ตัวเนี้ย แล้วเอาขากลางไปต่อเข้ากับเราเรียกว่า bias ลบอะครับ เพื่อปรับให้ input ตัวเนี้ย กระแส input 2อันนี้มันหักล้างกันหมดไปเป็นศูนย์ output มันก็จะเป็นศูนย์ด้วย อันนี้ต้องไปทดลองเองนะ กูเคยทดลองแล้วนั่งปรับอยู่ 15 นาทีก็ยังไม่เป็นศูนย์กว่าจะได้ ต้องใช้ R แบบ potentiometer แบบละเอียดละเอียดอะครับ ปรับแล้วนั่งจูนเขาเรียกนั่งหมุนอยู่นั่นกว่าจะได้ ถ้าใช้เป็น R แบบปรับค่าได้แบบหมุนหมุนนี่ volume นี่ขยับนิดนึงก็ไปแล้ว ต้องใช้เป็น R แบบที่ปรับแล้วมันนิ่งๆอะนะครับสำหรับงานขยายเสียงจำเป็นนะ แต่ถ้าขยายสัญญาณแบบของครูเนี้ยครูไม่ได้worry อะไรมากนะครับ เพราะสัญญาณเรามีขนาดใหญ่ เข้าไปแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบ inverting กับเฟสสัญญาณนะครับครูถามนิดนึงว่าถ้าครูใช้ RF กับ RI เท่ากันจะเป็นยังไง เนี่ยถ้าครูใช้ค่า RF กับ RI เท่ากันจะเป็นยังไงครับ
ไม่ขยายอะครับ
ก็แทนค่าแล้วมันขยายได้เท่ากับ
หนึ่ง
1แล้วเราจะต่อไปทำไมเนาะใช่ไหมจุดประสงค์เราต้องการขยายเนี่ย1กับ1เท่ากันเลยเห็นไหมครับ แต่เฟสมันกลับกันเฉยๆอันนี้ไม่ควรทำนะ ถ้าจะทำจริงๆก็ไม่ต้องต่อตัวต้านทานหรอกครับจ้ำขา2วนกลับมาหา input ได้เลยนะครับ
ถ้าจะขยาย20เท่าอะครับ
ก็20เท่าคุณก็อัตราส่วน2อันนี้ก็ผ่านไป20เท่าไม่ได้เกิน
ดูที่แรงดันด้วยใช่ไหม
ค่าแรงดัน แรงดันมันออกมา15ตรงนี้เราป้อนมันขยายได้ครับ เราก็ใช้ R ตรงนี้200แต่ว่านักเรียนดูด้วยนะว่าสัญญาณ input กับ output เนี่ย input เราเข้ามา1โวลต์เนี่ยมันจะขยายออกไป20โวลต์ได้ไหมเดี๋ยวดูแล้วกัน ต้องให้เห็นกับตาลูกคลื่นเป็นไง ยอดหาย เพราะอะไรครับ เพราะว่าไฟเลี้ยง op amp เนี่ย เราใช้บวกลบ15โวลต์ เพราะฉะนั้นแรงดัน output เนี่ยมันจะอยู่ด้านบวกประมาณ14ด้านลบ14เพราะฉะนั้นถ้าอัตราขยายเป็น20ตรงนี้เราป้อน1โวลต์ เราป้อน1โวลต์ peak เข้าไป1โวลต์ขยาย20เท่าก็ออกมา20โวลต์เกินแรงดันแหล่งจ่ายไหมเกินแรงดันที่ op amp จะจ่ายได้ op amp มันจ่ายได้แค่14โวลต์เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันเกิน14โวลต์มันจะถูกตัดทิ้ง เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบเราต้องดูด้วยว่า Input เราเข้ามากี่โวลต์เมื่อผ่านอัตราขยายไปแล้ว มันออกมาเกินแรงดันแหล่งจ่ายไหมถ้าเกินแสดงว่าสัญญาณถูกตัดแน่นอน เกิน 95% เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอางี้เราก็ควรจะ ดูด้วยว่าแรงดัน input เราน้อยไหม ถ้าเป็น 0.5 โวลต์เนี่ย ถ้าเป็น 0.5 โวลต์เราขยาย 20 เท่าได้ เข้าใจไหมครับ ทันไหมเอ่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ครูบอกว่าใช้ 50 มิลลิโวลต์อย่างเงี้ย นักเรียนสามารถขยายเป็น100 เท่าก็ได้ แต่100 เท่านี้ก็เสี่ยงนะว่ารูปร่างสัญญาณจะเพี้ยนหรือเปล่า อันนี้ขยายกี่เท่า ขยายไป 200 เท่า นะครับ
ถ้าขยายมากๆนี้ op amp มันจะเหมือนจะ overload อะไรอย่างงี้มีป่ะ
คือมันต้องดูว่าขนาดแรงดัน input เมื่อผ่านอัตราขยายคูณเข้าไปแล้วเนี่ยเกิน 90% ของแหล่งจ่ายไหม ถ้าไม่เกิน อันนี้ใช้ได้ กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความถี่ที่ใช้ ตอนนี้นักเรียนใช้ความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์สัญญาณยังคงเป็นรูปคลื่นไซน์ เดี๋ยวครูทำให้ดูเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนค่าความถี่ เป็น 10 กิโลเฮิรตซ์จะเกิดอะไรขึ้น มันขยายไหมสัญญาณสีฟ้า มันหดลง เห็นไหมครับมันหดลง ขยายหรือเปล่า ยังขยายอยู่ 50 มิลลิโวลต์ ออกไป 5 โวลต์ขยายไม่ถึง 5 โวลต์นะเนี่ย 4 โวลต์กว่าๆเห็นไหมครับทำไมมันถึงหดลงแต่มันยังขยายอยู่ แต่มันขยายไม่เต็มพิกัดของมัน แทนที่จะขยายไป เท่าไหร่เนี่ย200 เท่า ขยายไม่ถึง นะครับขยายเท่าไหร่เองดูสิ ประมาณ40 เท่าเองมั้ง ใช่ไหม ถ้าความถี่สูงไปอีกอันนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนต้องรู้ด้วย ถ้าความถี่สูงตรงนี้เป็น100จริงๆประมาณ50ก็น่าจะเห็นผลและ 50K สัญญาณลดลงอีกเห็นไหมครับ อันนี้มันเกี่ยวเนื่องกับอะไร สัญญาณยังเป็นรูปคลื่นไซน์นะเห็นไหมครับ 50K เฮิรตซ์ยังพอได้อยู่ ขยายออกมาจาก200อันนี้50มิลลิโวลต์หาร1ก็เหลือประมาณเท่าไหร่20เท่า นะครับประมาณ20เท่าได้ไหมใช่20เท่า นะครับอัตราขยายจะลดลงอันนี้เราเรียกว่า gain bandwidth product คือถ้านักเรียนอย่างเบอร์ op amp 741จะมีอยู่ค่าประมาณ1เมก ถ้านักเรียนเอาค่าความถี่ คูณกับอัตราขยายแล้วอยู่ในช่วง1เมก นะครับ ถ้านักเรียนคูณกันแล้วเรามันได้1เมกพอดีเนี่ยแสดงว่าอีความถี่ตรงนั้นน่ะมันจะทำให้อัตราขยายมีค่าเท่ากับ1เท่าพอดี นะครับอันนี้อัตราขยายเราเท่าไหร่นะ200 200 200คูณอะไรได้1เมก ความถี่เท่าไหร่ครับ gain bandwidth product อันนี้เป็นเรื่องที่1เมกหารด้วย200 5กิโลเอง นะครับ แสดงว่าตัวนี้ประมาณ10น่าจะ10เมก gain bandwidth product เขา10เมก หารด้วย200 50K ก็ยังไม่ใช่เนี่ยแสดงว่า gain bandwidth สูงมาก นะครับเดี๋ยวกูเพิ่มเป็น100กิโลเดี๋ยวนักเรียนดูนะว่ารูปร่างมันจะเป็นยังไง ก็ยังเป็นทรายอยู่แต่ว่าแรงดันมันทำไม ลดลง ลดลงนะครับลดลง นะ เพิ่มไปอีก ทำไมมันขยายได้เยอะจังผิดปกตินะเนี่ย นักเรียนดูลูกคลื่นยิ่งความถี่สูงสัญญาณยิ่ง ลดลง แล้วเดี๋ยวเราเรียนไปดูลูกคลื่นเขาว่าเป็นยังไง ยังได้ทรายอยู่เพราะอัตราส่วนตรงนี้ค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาไปใช้งานเนี่ยมันจะมีค่า เกณฑ์ bandwidth อยู่ว่าถ้า อัตราขยายคูณกับ ความถี่ input เข้ามาแล้วเกินตรงนี้ op amp จะไม่สามารถขยายได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนด นะครับโดยส่วนมาก op amp ก็จะใช้ความถี่ไม่น่าจะเกิน50กิโลเฮิรตซ์อ่ะเพราะเราสร้างมันมาเพื่อขยายสัญญาณความถี่เสียง นะครับแต่ถ้ามีบางเบอร์เขาขยายสัญญาณที่สูงกว่านี้ราคาก็สูงตามนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบางเบอร์ อันนี้เขาบอกไม่ได้อย่างเช่นเบอร์พวก LF อะไรพวกนั้นนะอาจจะขยายสัญญาณได้ถึง50เมกะเฮิรตซ์ ก็สัญญาณถึงจะเพี้ยนแต่อันนี้ยังไม่เพี้ยนเพราะว่าแรงดันตรงนี้ต่ำไปหน่อย นะครับถ้าแรงดันสูงนี่ก็จะเห็นผลละ นักเรียนดู นะครับเมื่อกี้เราป้อนสัญญาณต่ำทีนี้นักเรียนดูรูปร่างสัญญาณแทนที่เป็นรูปคลื่นทรายมันเป็นรูปอะไรล่ะครับ สามเหลี่ยม เพราะว่า gain bandwidth product อันเนี้ย500 มิลลิโวลต์ นะครับมันเปลี่ยนมันเขาเรียกว่า op amp มันจะมีความสามารถในการเปลี่ยนค่าแรงดัน ไม่ทัน ถ้าอยากรู้ตรงนี้นักเรียนต้องไปดูค่าอัตรา slew rate ของคู่มือในตัว op amp ว่า อัตรา slew ของเขาเนี่ยมันเท่าไหร่ มันจะมีผล อันนี้ก็เป็น Data Sheet ของ LM 741นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเขา คู่มือนี้ละเอียดนะ offset none ขาปั๊บปั๊บปั๊บ15บางทีเราอ่านคู่มือเราได้ความรู้เยอะนะว่าเราจะเอาไปใช้ยังไง อย่างอันนี้ใช้แรงดันบวกลบ30โวลต์บวกลบ15โวลต์ input แรงดันแหล่งจ่ายบวกลบ22ถ้ามีตัว C จะบวกลบ18นะครับเนี่ย เพราะนั้นเวลาดูเนี่ยเบอร์เดียวกันแต่มีตัวต่อท้ายไม่เหมือนกันค่าแรงดันไฟเลี้ยงวงจรก็ต่างกันถ้าเป็น C ก็บวกลบ18ถ้าเป็นธรรมดากับ A ก็บวกลบ22นะครับส่วน input voltage หมายความว่าแรงดันสูงสุด ที่จะเข้ามาด้าน input เนี่ยขาบวกขาลบเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ มันจะมี อุณหภูมิในการบัดกรี นะครับไม่ควรเกิน300 260ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ10วินาทีด้วยนะ260องศาเพราะนั้น เวลาเราใช้ หัวแรงบัดกรีเราควบคุมอุณหภูมิไม่ได้เนี่ยนะครับก็เสี่ยงเพราะนั้นอย่าใช้ บัดกรีนานไม่งั้นพัง บัดกรีแล้วเอ๊ะทำไมวงจรทดลองใช้ได้มาบัดกรีแล้วพัง นะครับเรื่องของอุณหภูมิตรงนี้ supply voltage ground อัตรา slew ยังไม่เจอเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดตรงนี้ เนี่ยอัตรา slew rate นะครับ 0.5 โวลต์ต่อ microsec หมายความว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงแรงดันได้ 0.5 โวลต์ต่อ microsec มันมีสูตรการคำนวณด้วยนะ ว่าเอาไปใช้แล้วความถี่มันเท่าไหร่ นะครับแต่เราคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าจะเอาก็บอก เดี๋ยวจะส่งเอกสารมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอัตรา slew นะอัตรา slew ตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดว่า มันจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ 0.5 โวลต์ต่อ microsec อันนี้เรา 500 มิลลิโวลต์ใช่ไหม แสดงว่าความถี่สัญญาณเท่าไหร่เนี่ย1เอาแค่100ก็พอ นะครับขี้เกียจคำนวณเยอะเลข 1,000 เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วล่ะ นะครับ อันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมแล้ว50ก็เป็นแล้วมั้งถ้าใช้แรงดันขนาดนี้ รู้สึก ที่50ก็เป็นสามเหลี่ยมแล้ว เห็นไหมครับรูปคลื่นเป็นรูปคลื่นสามเหลี่ยมไม่เป็นไซน์แล้ว เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราไปคำนวณนะ คำนวณค่าความถี่ นะครับ1หารด้วย50 50อะไร50กิโลเฮิรตซ์ นะครับเราก็จะได้ค่าเวลามา20 20ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย นักเรียนต้องหารด้วย4นะครับใช้เวลา5 microsec นะครับเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ครับ 0.5 โวลต์ 0.5 โวลต์หารด้วย5 microsec นะครับ ได้อัตรามาเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 100,000 นะครับ 100,000 ก็เกินพิกัดมันก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปเนี้ยเฉียงๆอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทัน รูปร่างก็จะเพี้ยนนะครับ นักเรียนก็ต้องมาหา จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ความถี่สูงขนาดนั้นนะ เราก็ไม่น่าจะซีเรียส เรียบร้อยนะครับ รู้เหตุผลว่ามันเกิดจากการตอบสนองของตัว op amp เองที่ มันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความถี่เนี่ย 0.5 โวลต์ต่อ microsec ฉะนั้นความถี่ตรงนี้มันมีการคำนวณด้วยนะครับต้องดูตรงนี้ ว่าไอแรงดันของเราเนี่ยเกินไหมถ้าเกินปุ๊บทำงานไม่ได้สัญญาณจะเพี้ยน โอเคนะ ไปดูต่อวงจรขยายแบบ อะไรครับต่อไป
อาจารย์ครับ
ครับ
ไอ R1 กับ R2 เนี่ยถ้าเราจะไม่ใช้ค่าประมาณเนี่ยแต่ว่าเราทำให้ผสม ค่าแล้วมัน ให้ได้อัตราส่วนมัน200เท่าเนี่ยมันใช้ได้ปะ
ก็ได้ครับแต่ครูขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งว่า อัตราส่วนของ R ตรงนี้ควรจะอยู่ในหลักกิโลโอห์มนะครับ เพราะถ้าเรียนใช้เป็นหน่วยโอห์มเมื่อไหร่เนี่ยปริมาณกระแสที่มันไหลเข้าตัว op amp เนี่ยมันจะทำให้ตัว op amp ร้อน เข้าใจไหม op amp เนี่ยกินกระแสเป็นหน่วยไมโครแอมป์เอง นะครับเพราะนั้นอัตราส่วนอะโอเคไม่มีปัญหาแต่ค่าหน่วยของ R ที่ใช้กับ op amp เนี่ยควรจะอยู่ในหลักกิโลโอห์ม โอเคไหม
โอเคครับ
อันนี้จากประสบการณ์ที่เจอนะ ถ้านักเรียนใช้ตรงนี้เป็นหลัก200โอห์ม400โอห์ม500โอห์มอย่างเงี้ยกระแสไฟมันจะไหลเข้า op amp เยอะแล้ว op amp จะร้อนนะครับ เพราะนั้นเราควรใช้เป็นหลักที่เป็น กิโลโอห์ม อันนี้แนะนำไม่ไปคำนวณละเอียดนะเพราะว่าสำคัญก็คืออัตราส่วนของ RF กับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู วงจรขยายแบบ non inverting กัน ก็คือสัญญาณที่เราต้องการขยายเนี่ยเราจะไปป้อนเข้าที่ ขา 3 หรือขา input บวก ส่วนขา 2 เนี่ยอัตราส่วนการต่อ RF กับ RI ยังเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนดูนะครับว่า ความถี่ครูก็เปลี่ยนเป็น 1K เหมือนเดิมนะ นี้ 500 มิลลิโวลต์ปึ๊บ ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ ถ้าเป็นวงจรนี้ต่อจริงใช้ได้นะครับแต่ในคอมมัน เนื่องจาก input ของไอ้เจ้าตัวแบบ inverting เนี่ย non inverting ขา 3 เนี่ยมันจะมีค่าความต้านทาน input เทียบกับแบบเมื่อกี้เนี่ย มันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่ ต่อตัว C หรือจะต่อ ไม่ต้องต่อตัว R แต่ต่อตัว C แทนก็ได้นะกันไฟ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ถ้าต่อตัว C ไม่ได้ก็ในโปรแกรมเขาคำนวณละเอียดเกิน นะครับชีวิตจริงก็เคยลองแล้วไม่ได้เหมือนกัน ต้องเอา C ออกถ้ามี R แต่ถ้าเอา R ออกก็น่าจะได้อยู่ เพราะค่าความต้านทานมันเยอะ เนี่ยถ้าต่อ C จะไม่ได้นะครับถ้าเราป้อนสัญญาณเข้าที่ non inverting ตรงนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในโหมดที่เราต่อในโครงสร้างแบบ ขยายแล้วไม่กลับเฟสเนี่ยค่าความต้านทาน input ในโหมด non inverting เนี่ย มันสูงกว่า แบบ inverting เยอะมากนะครับ ก็ไม่มานะ โหมดนี้ให้ต่อตรงเลยนะครับ ทำจริงได้นะแต่ในโปรแกรมคอมเขาไม่ให้ นะครับ เราต่อตรงเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวดูเอาพุตเป็นยังไง เนาะคุณทำอะไรพลาดปะเนี่ย500 มิลลิโวลต์อ๋อ ถูกแล้วนี่ ก็500 มิลลิโวลต์ ลืมไปว่าอัตราขยายมันไอ้นี่ เมื่อกี้ปรับไปอยู่เท่าไหร่เนี่ย ที่จริงก็ใช้ C ได้ C อย่างนี้ มันน่าจะได้แหละ เดี๋ยวลองใหม่ อัตราขยายมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปึ๊บ อันนี้เราใช้47หายไปเลยครับ แสดงว่าไม่ได้จริง ต่อปุ๊บ ทีนี้เรียนดูนะครับ เราป้อนสัญญาณเข้ามา500มิลลิโวลต์ output เราออกมาเท่าไหร่5โวลต์อันนี้ครูขอเปลี่ยนเป็น1โวลต์ ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ชัดเจน1โวลต์นะครับ output อัตราขยายนี้เท่าไหร่ครับ10เท่านะครับ10เท่า output ออกมา10เท่าไหม ไม่ใช่10เท่านะ สูตรเนี้ยถ้าเป็น non inverting เนี่ยมันจะต้องบวก1แล้วเราจะเห็นว่ารูปคลื่นสีฟ้าเนี่ยมันจะเกินขึ้นมานิดนึง มันจะเกิน ขึ้นมาขีดหนึ่ง เนี่ยด้านบวกเห็นไหมครับมันจะล้ำเส้นขึ้นมานิดนึงเป็นเพราะสูตรของมัน ถ้าเป็นแบบ non inverting นะครับ อัตราขยายเขาจะเป็นแบบนี้ AV เท่ากับ RF หาร R in แต่กูเอา1ไว้บวกข้างหน้าดีกว่า1บวก นะครับมันจะมีบวก1เพราะนั้น นักเรียนจะป้อนสัญญาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่ output มันจะไม่น้อยกว่า input นะครับมันจะมีการบวก1ไปตลอดเพราะนั้นอัตราขยายเนี้ยมันคือ11เท่านะครับ10หาร10ได้1ได้10ได้100หาร10ได้10บวกอีก1ก็จะเป็น11เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ารูปคลื่นสีฟ้ามันเกินมานิดนึงนะครับเราป้อน1โวลต์ มันก็ออกมาเป็น11โวลต์นะครับอันนี้ช่องละ10ถ้ากูลดเหลือช่องละ5จะเห็นไหม ถ้าใช้สโคปจริงก็ สนุกดี ให้กาวอยู่ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเกินมานิดนึง50เกินมาขีดหนึ่งพอดีเลย อันนี้ก็ขึ้นไป50ก็เกินไปขีดหนึ่งพอดีเลย นะครับเกินไปขีดหนึ่งก็ประมาณ11โวลต์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าขยายแบบนี้เนี่ย มันไม่กลับเฟสสัญญาณเห็นไหมครับ input เป็นบวก output เป็นบวก input เป็นลบ output เป็นลบเราเรียกว่า non inverting ก็คือมันไม่กลับเฟสสัญญาณนั่นเอง ออกแบบง่ายครับ นะออกแบบง่ายแต่ต้องระวังนะอันนี้ต่อ C แล้วอาจจะไม่ work ต้องต่อตรงเข้าไปเลยนะครับ จบวงจรขยาย inverting กับ non inverting นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเอกสารมีบอกอยู่ในนี้อยู่แล้ว ในนี้ในเอกสารเรามีนะครับ op amp เปรียบเทียบแรงดัน op amp เบื้องต้น อ่าน op amp เบื้องต้น แล้วก็วงจรเปรียบเทียบนะครับครูสอนวงจรเปรียบเทียบก่อน โอเค อ่ะมีใครจะถามอะไรคุณครูไหม ไม่ถามเนาะ ไม่รู้จะถามอะไรเลยอาจารย์มึน โอเคไหมครับ พอจำอะไรได้มั่ง วงจรขยาย inverting non inverting วงจรเปรียบเทียบแรงดัน ไม่มีนะอ่ะ เดี๋ยวเราพักสักกี่นาทีครับครูให้พัก จะพักหรือเปล่า เงียบ อ่ะเดี๋ยวลุกไป เข้าห้องน้ำอะไรกันสัก10 นาทีเนาะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ขอพักสัก10 นาที เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องวงจรกำเนิดสัญญาณกันนะครับ เดี๋ยวครูขอ stop ก่อนเดี๋ยวไฟล์มันจะใหญ่เกินไป